วันนี้เราก็ได้มีโอกาสต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลรางกระทุ่มจังหวัดนครปฐมนะครับ สำหรับกลุ่มนี้ก็มาด้วยกันทั้งหมด 60 ท่านนะครับ โดยพักกันที่โรงแรมเอเชียพัทยานะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินจากโรงแรมเอเชียพัทยานะครับ เพื่อมารับฟังบรรยายที่ห้องประชุมอาคารดีชั้น2ของมีชัยฟาร์มพัทยาเรานะครับ
เจนกก็เดินเร็วนะ เดินไว
อันนี้ก็จะเป็นเมนูขนมเบรกสำหรับกลุ่มนะครับ หลังจากที่ฟังบรรยายเสร็จนะครับ ก็จะมา รับประทานขนมเบรกกันที่ด้านล่างนะครับ สำหรับเมนูเบรกวันนี้ก็จะเป็นพายไก่ซอสมะเฟืองนะครับ องค์ประกอบของขนมเบรกบางส่วนนะครับ จะใช้วัตถุดิบจากสวนเกษตรของเราเองนะครับ
ขอมาบัตรเดียวนะคะ
ผลผลิตที่เราทานนี่คือซอสมะเฟืองนะครับ อันนี้เป็นซอสทำจากมะเฟืองในสวนเรานะครับ หลังจากที่เรารับประทานขนมเบรกเสร็จนะครับ เราก็จะแบ่งกลุ่มนะครับ เพื่อเดินชมสวนเกษตรด้านบนนะครับ
ไปค่ะลองมากลุ่มหนูก็ได้ค่ะ
เออไปเถอะจะนั่งทำไมเธอมาเถอะ
เดี๋ยวเขาจะพา
แล้วใส่ปุ๋ยอะไรอ่ะปุ๋ย AB
ปุ๋ย AB ค่ะ อันนี้จะเป็นใบเล็บคุดลังกาค่ะ ไม่ฝาดค่ะจะรสชาติเหมือนกล้วยนะคะ แต่ว่ารสชาติมันจะไม่ อันนี้ก็จะเป็น watercress ค่ะ สามารถทานสดหรือว่าลวกน้ำร้อนลวกจิ้มได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนมะเขือเทศราชินีนะคะ
Butternut ครับ
Butternut อันที่อยู่ในขวดที่นั่นแมลงไม่เอาอะไร
มันมีฮอร์โมน ถ้าเราไม่มีฮอร์โมนก็ใช้กะเพรา
ได้นะคะ ใครจะถ่ายรูปสามารถถ่ายได้นะคะ ที่เป็นรันเวย์ด้วยค่ะ อันนี้จะเป็น ใบแมงลักกับใบกะเพราค่ะ
อันนี้ทานได้ใช่ไหมคะ
อันนี้ทานได้ค่ะ
แต่ไฮโดรมันต้องมีสารละลาย
อาจารย์บอกว่าอร่อยอร่อยจริงปะเนี่ยถ่ายรูปค่ะแต่ว่านะเขาถ่ายให้หน่อย อร่อยจริงเหรอ
แมลง ดักแมลงครับ ใช่
ในกระบอกนะครับ เราใส่อะไร
ฮอร์โมนฮอร์โมน
ฮอร์โมนเพื่อ
ล่อ
อันเนี้ยเหรอคะ อันนี้คือช่วงในระยะการเก็บแล้วค่ะ เก็บได้แล้วค่ะ ก็จะเป็นช่วงคืออันนี้ก็ ห้องสองยืนเลยค่ะห้องสอง ใช่เพราะ พื้นที่สี่เหลี่ยมกับพื้นที่แบบเนี้ยค่ะก็คืออันเนี้ยมันจะได้ดอกนะคะไม้ดอกที่ทานได้ เราใช้ในการตกแต่งร้านอาหารเหมือนกัน อันนี้จะเป็นพวงชมพู
หลังจากที่เดินชมสวนเกษตรเสร็จนะครับ เราก็จะพาเดินชมด้านในสวนที่เป็นโรงแรม แล้วก็ส่วนของร้านอาหารที่อยู่ติดกับทะเลนะครับ
แต่งงไงว่าแถวทะเลมันปลูกพวกนี้ได้ก็ถือว่า แปลกไง
โอ้โห ดูสิปลา
เข้า เส้นนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็น กรงกระต่าย กระต่ายนี่ก็กินผักเป็นตัวเลย
ที่พักเราได้เลยเนี่ย นี่สุดแล้วสุดแล้ว เดี๋ยวพอนี้เราก็เข้าที่พัก แล้วเนี่ยเดี๋ยวเสร็จตรงนี้เราได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยต้นบ้านเราก็มีขึ้นนะ ต้นขึ้นมาสองต้นลองเอาไว้
อะไรก็ไม่รู้
ปล่อยเลย
เดี๋ยวเรา เสร็จตรงนี้เราก็เข้าห้องก่อนค่ะ
ถ้าฝนตกก็ไม่เป็นไรนี่ได้นี้
ไม่กลัวแล้วฝนฟ้าวันนี้
ใช่
บอกแล้วไม่มีฝนแล้ว
ตั้งแต่ได้หมวกมานะ
เรารอที่นี่เลยได้ไหมอ่ะ
ได้
เราไปเช็ค ตรงกระเป๋า จาน
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอาหารมื้อเย็นนะครับ ก็เราจัดที่โซนเด็กนะครับที่อยู่ติดกับทะเลนะครับ ซึ่งถือว่าวันนี้โชคดีนะครับ ไม่มีฝนนะครับ หลังจากที่เมื่อวานฝนตกทั้งวันนะครับ
แล้วเดี๋ยวข้าวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
เมนูอาหารองค์ประกอบก็ยังคงมีวัตถุดิบที่ จากสวนเกษตรของเราเหมือนเดิมนะครับ เช่น แกงคั่วหอยใบสะพลูนะครับ ปลาทอดซอสมะเฟืองนะครับ